ต่อไปนะคะ ก็จะให้น้องนุชนะคะ ได้มาบรรยายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเชิญน้องนุชเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลับคารวะอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ นงนุช ภาสนาโสพลค่ะ อายุ 53 ปี กำลังศึกษาอยู่ ที่ระดับ อริยปัญญาตรี สาขาจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมหลักสูตร 7 ปีค่ะ ธนาคารน้ำใต้ดินนะคะก็จะ เป็น อย่างที่พี่หมอบอกเมื่อกี้ค่ะว่าจากสภาพที่มันแล้งมากเลยน้ำในสระของเราก็ยังแห้งผากเลยนะคะคือเราเหลือน้ำตอนนั้นนะมันเหลือนิดเดียวเท่านั้นเองทีนี้ก็เลยคุยกันว่าเราก็จะขุดลอกสระ ให้เก็บน้ำได้มากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็เลยลงมือขุดลอกสระกันปรากฏว่า ท่านอาจารย์เห็นโอ้มันได้พื้นที่เยอะขนาดนี้เลยนี่ถ้าอย่างนั้น ทำเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแล้วก็ปลูกผักในสระไปด้วยเลยซึ่งจริงๆเนี่ยอาจารย์พาพวกเราทำ ธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ย ตั้งแต่เดือนพฤษภาของปี 62 แล้วค่ะซึ่งเราเริ่มทำกันละแต่ทำอยู่ ในสวนข้างบนพื้นข้างบนของเรากัน ปรากฏว่าพอมีสระตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เลยได้ ทำตัวที่เก็บน้ำมาอีกก็คือได้ทำบ่อเปิด5บ่อค่ะ ใน4บ่อเนี่ยคือบ่อเปิด แล้วก็เราได้บ่อน้ำกินขึ้นมาอีก1บ่อ เป็นน้ำใต้ดินของเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งใน แล้วก็มีบ่อบาดาลอีก เป็นบ่อน้ำที่เราใช้สำหรับการชาร์จนะคะเป็นบ่อปิดนะคะอีก2บ่อตรงนี้ค่ะ ก็เรียกว่าเราได้ น้ำตรงนี้ขึ้นมาใช้ด้วยเพราะว่าในเดือนกรกฎา ที่เราเริ่ม ขุดบ่อเนี่ยค่ะบ่อ ที่บ่อเปิดเนี่ย ซึ่งจริงๆมันตรงกับค่ายพระไตรปิฎกด้วยนะจำได้เลยว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เรากำลังขุดกันอยู่แล้วมีค่ายพระไตรปิฎกน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไผ่สาลีตอนนั้นเราก็เฮ้ยยังไงเราก็อยากไปค่ายพระไตรปิฎกแต่เราก็ห่วงงานทางนี้ด้วยผลสุดท้าย สอบถามอาจารย์ค่ะอาจารย์บอกว่า เอาประโยชน์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เก็บน้ำก่อนก็เลยกลายเป็นที่มาของว่าการที่เราได้รวมพี่รวมน้องพี่น้องทุกที่อะค่ะมารวมกันอยู่ที่สวนเก้าเนี่ยแล้วก็ร่วมกันทำในการทำธนาคารน้ำใต้ดินอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ จากที่สภาพที่แห้งผากเลย ก็ขุดแล้วเราได้น้ำขึ้นมาค่ะน้ำตอนนั้นน่ะออกมาเป็นสีฟ้าอมเขียวเลยค่ะแล้วก็ได้น้ำเยอะมากชนิดที่ว่ารองบ่อกันแทบไม่ทันเลย จริงๆอ่ะของเราเราไม่ได้ขาดน้ำนะคะเรามีน้ำอยู่ใต้ดินเพียงแต่ว่าเราไม่รู้แค่นั้นเองว่าเราจะดึงน้ำขึ้นมาใช้ได้ยังไงเนี่ยค่ะอย่างนี้พี่น้องจิตอาสาเราเนี่ยมาช่วยกันเลี้ยงหินจากที่เราวางบ่อลงไปแล้วเนี่ยก็เอาหินมาช่วยกันอุดในช่องว่างตรงนั้น <coughs> แล้วก็ พอเรา ได้บ่อได้ตรงนี้แล้วเนี่ยน้ำเขาก็จะซึมของเขาขึ้นมาเรียกว่าทันกับหน้าแล้งของเราพอดีซึ่งในปี62เนี่ยถือว่า <coughs> ขอโทษค่ะ ในปี62เนี่ย แล้งมากๆถ้าไม่ได้น้ำ ธนาคารตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยจากใต้ดินตรงนี้เรียกว่าเราไม่มีน้ำที่จะใช้ในกสิกรรมของเราเลยเพราะว่าแห้งจริงๆน้ำในสระเหลือแค่นิดเดียว ภาพต่อไปเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ น้ำที่เราได้มาตอนนั้นจากที่สีฟ้าอมเขียวแล้วเขาก็ค่อยๆปรับมาเป็นสีฟ้าใสตรงนี้เราได้มาทั้งหมด5บ่อแล้วก็ได้มีการดึงน้ำขึ้นไปใช้ในกสิกรรมเลยค่ะณ ตอนนี้นะคะเรียกว่าเรามีน้ำใช้ กันไม่ขาดแล้วค่ะจากที่เราได้เก็บน้ำเนี่ยค่ะมีน้ำอยู่แล้วก็เรามีสระอยู่ในสระของเราเองด้วย เมื่อยามที่ฝนตกแล้วน้ำเขาล้นเกินนี่เขาจะอยากขังอยู่ที่พื้นสระนะคะ เขาก็จะไหลลงมาที่บ่อนี้ด้วยเราได้น้ำเพิ่มขึ้นมาอีก ซึ่งเป็นการบูรณาการของอาจารย์ที่เรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินที่ได้มาจากอาจารย์ชาตรีกับของอาจารย์ภูมิของอาจารย์เองด้วยเอามาบูรณาการกันได้แบบ ชนิดที่ว่าช่วยชีวิตของสวนเก้าเอาไว้ได้จริงๆนะคะแล้วก็ภาพถัดไปเนี่ยก็จะเป็นภาพณ ปัจจุบันเนี่ยค่ะที่ อันนี้คือก่อนหน้าที่หน้านี้สักนิดหนึ่ง น้ำเนี่ยเขาท่วมอยู่เสร็จแล้วเราจะขุดร่อง เล็กๆนี่ค่ะให้เขาไหลลงสระไปด้วยเรียกว่าณตอนนี้ น้ำเขาเชื่อมถึงกันแล้ว ส่วนเก้ามีน้ำใช้แล้วค่ะตรงนี้เราเต็มทุกบ่อน้ำนะตอนนี้คือจากพื้นที่ข้างบนเนี่ยค่ะเขาก็จะไหลลงมารวมกันที่สระนี้ซึ่งเราก็จะได้ชาร์จลงไปเก็บน้ำไว้ใต้ดินของเราเองด้วย ค่ะ แล้วจากจุดที่เราทำเป็นบ่อใหญ่แล้วนะคะบ่อเปิดใหญ่แล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการชาร์จน้ำละเราจะทำเป็นหลุมสักประมาณกว้างประมาณสักฟุตนึงอะค่ะฟุตกว่าๆเนี่ยค่ะเจาะลงไปอันนี้น่าจะสักประมาณเกือบ3 เมตรได้ ลึกได้อยู่ ประมาณนึงเลยอะค่ะเพราะว่าดินแข็งมาก ดินแข็งชนิดที่ว่าเจาะหลุมนึงเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยอันนี้พอดีมีเป็นช่วงค่ายซึ่งก็พี่น้องชาวค่ายเขาก็จะสนุกสนานกับการที่มาทำ ทั้งกสิกรรมบาไลคัลเจอร์ตรงนี้ด้วยแล้วก็ในการทำธนาคารน้ำใต้ดินตรงนี้ด้วยซึ่งตรงนี้อาจารย์หมอพาทำเองเลยค่ะในการที่ทำเป็น หลุมชาร์จน้ำนะคะก็จะมีตัวหินที่ใส่ลงไปเนี่ยค่ะในหลุมเนี่ยแหละเสร็จแล้วก็ จะเอาเป็นฟ้าขาวนะคะเป็นอะไรนะตัว ตะข่ายค่ะตะข่ายสีฟ้าเนี่ยปิดทับ แล้วก็เอาหินเกล็ดเนี่ยค่ะหินก้อนเล็กๆนี่แหละทับไปปูทับข้างบนซึ่งตรงเนี้ยน้ำเขาก็จะชาร์จลงไปได้อีกนอกจาก บ่อชาร์จที่เราทำไว้ด้วยแล้ว ก็ทำไว้ได้ ก็เรียกว่าณตอนนั้นก็คือจะทำให้ กระจายให้ไป ในพื้นที่สระได้หลายๆหลุมเพราะว่าเราจะได้เก็บน้ำได้มากขึ้น ค่ะ อันนี้จากธนาคารน้ำใต้ดินก็มาสู่ บาไลคัลเจอร์ ซึ่งองค์ความรู้ของบาไลคัลเจอร์เนี่ยค่ะอาจารย์หมอเขียวท่านเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาเป็นการผสมผสานระหว่าง เพอร์มาคัลเจอร์ กับการนำก้อนหินมาซึ่งให้ความสมดุลร้อนเย็นกับต้นพืชของเรา ซึ่งถ้าดูจาก ภูเขาทำไมถึงมีต้นไม้ขึ้นได้เพราะเขาได้สมดุลกันอาจารย์ท่านก็ใช้หลักการตรงนี้ค่ะเอามาบูรณาการออกมาเป็นบาไรคัลเจอร์ บาไรคัลเจอร์ก็คือก็จะมีในเรื่องของอินทรีย์วัตถุค่ะจะมีกิ่งไม้เศษไม้ ใบไม้ขยะสดในครัวเรือนของเราเนี่ยค่ะตรงนี้แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือก้อนหิน เป็นองค์ประกอบโดยรวมของบาไรคัลเจอร์ ซึ่งในสระของเราตรงนี้ค่ะ เราทำเป็นแบบตะพักที่ขอบสระค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบทำเป็นแปลงยกสูงขึ้นไปเพราะว่าด้วยความที่อยู่ในสระ ถ้าเกิดฝนเขาตกมีน้ำท่วมขัง ผักของเราเนี่ยเขาปลูกอยู่ข้างบน บนเป็นโคกใช่ไหมคะเป็นเนินสูงขึ้นมาตรงนี้ผักเราก็รอด อันนี้จะเป็นในเรื่องของการที่เราเตรียมแปลงอะค่ะ เนี่ยค่ะที่เห็นก็คือก็จะมีทั้งกิ่งไม้ใบไม้อะค่ะแล้วก็จะมีก้อนหินด้วย อันนี้ เราทำที่ตะพักเราปลูกไปแล้วแล้วก็อันนี้เรากำลังที่พื้นสระซึ่งเป็นแปลงใหญ่ เนี่ยค่ะกิ่งไม้ ใบไม้เนี่ยเราจะวางที่ก้นสระไว้เลยซึ่งตรงนี้เขาจะได้เป็นทั้งอาหารของพืชผักที่เราจะปลูกเนี่ยค่ะ แล้วก็ เป็นความชุ่มชื้นที่เขาจะอยู่ในสระของเขาเองด้วยนี้ เนี่ยค่ะพี่น้องชาวค่ายเป็นที่เรียกว่าเป็นที่สนุกสนานของพี่น้องเขาเลยนะคะอาจารย์หมอพาพวกเราทำกันนะคะเวลามีค่าย เนี่ยค่ะนี่คือสภาพของการที่เวลาที่ฝนเขาตก แล้วก็มีน้ำซึ่งเขายังขังที่พื้นอยู่ตรงนี้ค่ะพืชผักของเราพวกนี้เขาก็ จะอยู่ของเขาได้เขาไม่ได้ตายค่ะตรงนี้ เราผ่านมาแล้วค่ะในปี62กับปี63เนี่ยเราเจอฝนตกหนักอันนี้สภาพของปี63ที่ฝนเขาตกเยอะมากๆแล้วก็น้ำขังเรียกว่าคือ ระดับน้ำเรามีธนาคารน้ำใต้ดินแต่ทำไมน้ำยังขังนั่นคือระดับน้ำของเขาเขาเต็มอิ่มแล้วเขาก็เลยไม่ซึมลงไม่สามารถที่จะซึมลงไปได้อีกแล้ว ตรงนี้ ก็เรียกว่าเรายังเก็บพืชผักของเราได้อยู่อะค่ะผักของเรายังเขียวอยู่สดชื่นอยู่ตรงนี้ค่ะ กล้วยเราเนี่ยเรียกว่า ผลผลิตของเราเนี่ยหลากหลายมาก ในหนึ่งแปลงเนี่ยที่เราปลูกเนี่ยค่ะ เราจะมีหลากชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งต้นกล้วยเป็นชัยยา ถ้าในภาพต่อไปนะคะอย่าง มีกะเพรามีโหระพามีตะไคร้ มีต้นแค แล้วก็มีสโหน มีมะละกอ มะเขือ ยาวมะเขือเปราะ เรียกว่าเราจะกินอะไรอ่ะเราปลูกลงไปในแปลงนั้นได้เลยค่ะกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน เราไม่ได้ใช้ปุ๋ย ใดๆทั้งสิ้นนอกจากเศษอาหารกิ่งไม้ใบไม้ดูผลผลิตของเราเนี่ยค่ะอันนี้คือมะเขือซึ่งเขาดกมากๆดกชนิดที่ว่าเราแจกตู้แบ่งปันเนี่ยเราเก็บไม่ทันแล้วดูความสมบูรณ์ของลูกเขาตรงนั้นเราไม่ได้แพ้ ข้างนอกที่เขาใช้ปุ๋ยอะไรต่างๆตรงนั้นเลย แล้วรสชาติของเราเป็นรสชาติที่ธรรมชาติจริงๆหวานกรอบของเราค่ะ ตรงนี้ค่ะเราได้นำผลผลิตจากตรงนี้อันนี้คือมะเขือยาวซึ่งเขาดกมากๆเรียกว่าเรามีกินหมุนเวียนกันอยู่ตลอดทั้งแจกทั้งกินแล้วก็จนน่าจะเป็นมะเขือกันอยู่อะค่ะ <laughs> ที่น้องสวนเก้าเจอมะเขือกันนี่เรียกว่า ตรงนี้ทำให้เราเห็นชัดเลยว่าเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อปุ๋ยซื้ออะไรเลย แค่ขยะสดกับ กิ่งไม้ใบไม้ในครัวเรือนเราเนี่ยในสวนของเราเองเนี่ยแค่นี้ก็เป็นปุ๋ยให้เขาได้แล้วเนี่ยค่ะอย่างต้นมะกอกฝรั่งเนี่ย ต้นเล็กๆค่ะประมาณสัก70 เซนเอง แต่เขาให้ลูกนะตอนนี้เนี่ย38 ผลนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ แตงโมที่เขาขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นฟักแตงโม แตงไทยต่างๆเนี่ยที่เขาจากเม็ดที่เขาอยู่ในถังขยะเราเนี่ยค่ะ ถังขยะในครัวเรือนเราเศษอาหารเราเนี่ยแหละเนี่ยค่ะเราได้เป็นแตงโม ได้มากินด้วย อันนี้เป็นสภาพปัจจุบันนะคะ ที่ฝนเขาตกมาหนักมากในปี 63 ชนิดที่ว่าจากปี 62 เนี่ยแล้งสุดๆแต่ด้วยความที่ปี 63 เขาตกมาเยอะน้ำเขาก็จะอุ้งน้ำไว้อยู่ใต้พื้นดินเขาก็จะมีเยอะพอปีนี้ค่ะที่ฝนตกมาไม่กี่ครั้งเนี่ย แต่เขาสามารถที่จะ น้ำเต็มพื้นสระได้เพราะว่านั่นคือน้ำเขาเต็มเกือบทุกพื้นที่แล้วด้วยการที่เราชาร์จน้ำลงไปในสระด้วยค่ะ ตรงนั้นแล้วก็ปริมาณน้ำที่เรามีสะสมอยู่ใต้ดินค่ะ แล้วก็นี่จากของธนาคารน้ำใต้ดินแล้วก็บาไลคัลเจอร์ที่อยู่ในสระแล้วนะคะของสวนนาเอก กสิกรรมสวนหลังเป็นยังไงบ้างคะ